สวัสดีครับพี่ชื่อกรวิทย์เกษมเนตรชื่อเล่นแมนชั่นนะครับชั้นปีที่ สาม สาขาการจัดการธุรกิจบริการและการจัดงาน ตอนนี้เป็นผู้จัดการ KKBS Cafe นะครับ สำหรับปี สาม ว่าเรียนอะไรบ้างนะครับสำหรับปี สาม เนี่ยก็จะได้เรียนวิชาสาขามากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สายโรงแรมหรือว่าสายอีเวนต์นะครับ โดยส่วนตัวพี่ก็จะเรียนด้านสายอีเวนต์นะครับ ก็เยอะนะครับบางวิชาถ้าเกิด เรามีการจัดการที่ดีนะครับ เราก็จะสามารถทำงานอะแต่ละอย่างเสร็จได้ทัน deadline ของมันนะครับ ครับสำหรับงานด้านโรงแรมและด้านอีเวนต์นะครับก็จะมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว ลักษณะงานก็จะแตกต่างกันไป ลักษณะงานในด้านโรงแรมเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการบริการแขกนะครับ ห้องพักไม่ว่าจะเป็นการจองหรือว่าห้องพักต่างๆ เพื่อที่จะดูแลลูกค้าตลอดระยะเวลาที่ลูกค้าเข้าพักนะครับ ส่วนด้านอีเวนต์นะครับก็จะเป็นด้านของการจัดงานเพื่อที่จะจัดงานให้กับลูกค้าแล้วก็ประเภทของงานว่าลักษณะงานมีลักษณะอย่างไร มีจุดประสงค์อย่างไร เราจะต้องตอบสนองความต้องการของลูกค้าในจุดนี้นะครับ สำหรับที่พี่เลือกเรียนด้านอีเวนต์นะครับ พี่ก็ชื่นชอบในการจัดงานนะครับ เพราะว่าเสน่ห์ของการจัดงานเนี่ยมันแตกต่างกันแต่ละรูปแบบนะครับ เราต้องใช้หัวครีเอทีฟแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์อย่างมากนะครับ แล้วก็ หลักสำคัญเลยก็คือต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ครับผม ก็จะเป็น วิชา ไมซ์ นะครับ ก็สำหรับวิชานี้นะครับ ก็จะได้เรียนรู้ถึงการจัดงานนะครับว่าแต่ละงานนั้นน่ะมี จุดประสงค์อย่างไรนะครับ แล้วก็มีจุดมุ่งหมายคืออะไรเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับ แล้วก็เป็นวิชาที่จะต้องมีหัว create นิดนึง เพื่อที่จะให้งานของนั้นมีความที่ unique แล้วก็มีความแปลกใหม่นะครับ ทัศนศึกษาดูงานของเราก็จะมีทุกปีเลยนะครับ แต่ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะ บางปีอาจจะไม่ได้ไปดูงานนะครับ เพราะว่าติดสถานการณ์โควิด ส่วนตัวพี่ได้ไปศึกษาดูงานที่กรุงเทพนะครับ ก็จะเป็นด้านไบเทคบางนานะครับ แล้วก็เป็นโรงแรม ระดับ ห้า ดาว สาม ดาวครับผม สำหรับการไปดูงานที่กรุงเทพนะครับ ก็ด้านสาย ที่เราไปดูที่ไบเทคบางนานะครับ ก็จะเป็นการ inspect ห้องแต่ละห้องนะครับ ว่ามีการลักษณะรูปแบบการจัดงานอะไรบ้าง เหมาะสมกับงานแบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตหรือว่าการจัดนิทรรศการต่างๆนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าแต่ละห้องนี้เหมาะสมหรือไม่อย่างไงนะครับ ส่วนโรงแรมเนี่ยเราก็จะไปดูการใช้งานห้องฟังก์ชันของโรงแรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องครัว ห้องจัดงาน ห้องจัดเลี้ยง catering อะไรอย่างนี้ครับ เราก็จะได้รู้ในส่วนนี้ครับผม สำหรับน้องๆที่สนใจในสาขาวิชานี้นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องมีความรู้ทักษะในการรับการบริการนะครับ เพราะว่าสาขาของเราเป็นสาขาที่เน้นการบริการไม่ว่าจะเป็นด้านโรงแรมหรือว่าด้านการจัดงานนะครับ เราจะต้องเข้าใจถึงความต้องการของลูกค้าเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ ถ้าถามว่าเรียนยากไหมไม่ยากเลยนะครับ ก็ ในแต่ละชั้นปีน้องๆก็จะได้เรียนวิชาสาขาที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ